อุ่นใจเมื่อมีเหรียญรูปหลวงตา เราไปวัดย่านยาวกันสามรอบ รอบแรกไปช่วยแจกอาหารจากโรงทานหลวงตามหาบัว จนถึงวันที่เจ็ดมกราคม จากนั้นก็ไปช่วยงานคุณหมอพรทิพย์ ซึ่งคุณหมอพรทิพย์เธอศรัทธาหลวงตามาก เราเอาเหรียญหลวงตาไปให้คุณหมอ และเจ้าหน้าที่ได้สวมคอไว้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน คนเหล่านี้เขาต้องทำงานอยู่กับศพทั้งวันทั้งคืน เรียกว่ากินนอนกันอยู่แถวนั้น และก็มีเรื่องเล่าให้สนุกนิดๆ ก็คือ ขณะแจกก็มีฝรั่งน้อมตัวเข้ามาขอรับสร้อยด้วย เราคนไทยก็ถามฝรั่งว่า ไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอ ฝรั่งตอบว่าอย่างไรรู้ไหม เขาตอบว่า ไม่กลัวผี แต่ก็ไม่อยากเห็น นี่ก็เป็นเรื่องขำๆที่นำมาเล่าสู่กันว่า แม้แต่คนต่างชาติก็ยังต้องการขวัญและกำลังใจ ก็มาขอสร้อยของหลวงตาด้วย คุณหมอพรทิพย์มีความศรัทธาหลวงตามาก ปกติทีมงานของคุณหมอต้องมีการป้องกันโอกาสติดเชื้อจากอาหารกันอย่างเข้มงวด จึงต้องงดเอาส้มตำไปแจก เผอิญว่าน้องคนหนึ่งเอาไปให้คุณหมอพรทิพย์ คุณหมอบอกไม่ได้ กินไม่ได้ เสี่ยงติดเชื้อโรค แต่พอบอกว่าเป็นของหลวงตามหาบัว คุณหมอบอกว่าถ้าเช่นนั้นก็ต้องรับประทานสักหน่อย นี่ก็คือสิ่งที่แสดงว่าผู้ปฏิบัติงานก็ต้องการขวัญและกำลังใจ